ออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์วันนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มอย่างแน่นอน คันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สี่ ประตู สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบสาม คันนี้บอกเลยว่าสวยแต่งมาเต็มๆ บอกเลยว่าจัดส่งมาให้อย่างเรียบร้อย คันนี้แต่งแนวออฟโรดล้อแม็กสวยๆ มาพร้อมกับยางออฟไซด์เต็มๆ คันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดแสนจะพิเศษเลย เอาไปเลยคันนี้นะผมขับฟรี เจ็ด เดือนเต็ม ออกรถใช้เงินศูนย์บาทเท่านั้นนะผม ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที ปีหน้าส่งอีกที เดือนเมษาปีหน้ากันเลยทีเดียว พร้อมโปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอน ประกันภัย แถมฟรีหมดทุกอย่างให้คุณลูกค้าไปเลยนะผม แถมการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายนาน หนึ่ง ปี สามหมื่น กิโลจัดไปเลยโปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าสุดคุ้ม แถมเติมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้ากลับบ้าน คันนี้บอกไว้เลยว่าสุดแสนจะพิเศษเลย ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่เอาโปรโมชั่นไม่เอาของแต่งของเรา วันนี้ลดสูงสุดไปเลย หกหมื่น บาท เหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นเอาไปเลยราคานี้บอกเลยว่าไม่มีที่ไหน มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ Smart Cab ปี สองพันสิบหก คันนี้บอกเลยว่ารถสวยสายใช้งานห้ามพลาด รถสวยแต่งมาจัดส่งมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด สวยๆ ยางปีใหม่ๆกันไปเลย คันนี้บอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าไปเลยนะผมพิเศษมากๆ คันนี้เอาไปเลยขับฟรี เจ็ด เดือนเต็มนะครับผมผ่อนวันนี้ส่งอีกทีปีหน้าเดือนเมษายนขับฟรีไปเลย เจ็ด เดือนเต็มๆแถมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายนาน หนึ่ง ปี สามหมื่น กิโล ยังไม่พอฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าประกันทุกอย่างฟรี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 หมดทุกอย่างไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลย แถมน้ำมันเต็มถังกลับบ้านเอาไปเลยนะผมคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่เอาโปรโมชั่นนี้ไม่เอาของแต่งลดไปเลยสูงสุด ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอาไปเลยราคานี้บอกเลยว่าขายกันเสียหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ใครชื่นชอบรีบจับรีบจองไปเลยคันนี้นะครับผม All New Isuzu D-Max ตอนเดียว โฟร์ วิน สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้บอกเลยว่ารถสวยเดิมอย่างแน่นอนนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าแต่งทรงจัดทรงมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับล้อแม็กแนวออฟโรดยางปีใหม่ๆ จัดให้เลยภายในสวยงามรถสวยเนียนกริบเลย คันนี้เอาไปโปรโมชั่นนี้เลย ขับฟรี เจ็ด เดือนเต็ม ออกรถใช้เงินศูนย์บาท ออกรถวันนี้ส่งอีกทีเดือนเมษายนปีหน้ากันไปเลย ขับฟรีไปเลย เจ็ด เดือน ยังไม่พอฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีประกันทุกอย่างฟรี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 หมดไปเลย แถมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายให้อีก หนึ่ง ปี สามหมื่น กิโลเต็มๆ จัดไปเลย แถมน้ำมันเติมให้กับบ้านเต็มถังไปเลย คันนี้บอกเลยว่าสุดแสนจะพิเศษเลย ราคาวันนี้ขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าคุณลูกค้าไม่เอาโปรโมชั่นนี้ ไม่เอาของแต่งเราลดให้ทันทีสูงสุด ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เอาไปเลยราคานี้บอกเลยว่าหาไม่ได้แล้ว รถตอนเดียวโฟวินราคานี้ไม่มีที่ไหนขายที่นี่ขายบ้าไปแล้วให้ไปเลยนะผมกับรถ All New Isuzu คันนี้จัดไปเลยครับผมสำหรับคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้ต่างจังหวัดก็ซื้อได้เรามีเจ้าที่ฝ่ายสินเชื่อไปเซ็นให้ถึงที่บ้านไม่ต้องมาด้วยตัวเอง เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านขายได้ทุกจังหวัดอย่างแน่นอนครับผม อย่าลืมถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ